สวัสดีค่ะ เพื่อนๆอยู่กับวไล รักษ์พรรณไม้นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม รังบอน น้อยๆเป็นบอน เด็กประถมนะคะ วันนี้จากเบบี อนุบาลตอนนี้เป็นประถมแล้วค่ะ เปรียบเสมือนเด็กประถมป.1 นะคะ เราได้แยกมาอยู่รังใหญ่กัน พอดีว่า บอนชุดนี้ เราไม่ได้หลังจากเราปลูกเสร็จปกติเราทุกต้นเราจะใช้สตาร์เกิลจีโรย ใต้รอบๆต้นเขานะคะใต้โคนต้นเขาก็จะไม่มีปัญหา จะไม่ได้เกิดปัญหามีแมลงมารบกวนบอนสีของเราเลยแต่ปรากฏว่า เกิดเหตุว่าสตาร์เกิลจีเราหมดค่ะแล้วก็ ฝนก็ตกบ่อยเหลือเกินพอดีเราก็ว่าจะลองดูจะไม่ใส่สตาร์เกิลจีดูจะเอามาใส่รังไว้เลย ผลก็คืออย่างที่เห็นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ กระถางนี้ค่ะ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมคะ 3-4 รูเลยทีเดียวอันนี้คือบอนสี เจ้าหญิงนะคะ อันนี้คือเจ้าหญิงของเรา เจอเมื่อวานนี้หลังจากทำคลิปช่วงเช้าเสร็จสายๆเราไม่ได้ทำคลิปอีกเลยเพราะว่าฝนตกนะคะเกิดฝนเปิดลมแรงเราก็ไม่ได้ออกมาดูรังบอนสีเลยก็เกิดเหตุเลยค่ะไม่ได้ดูแค่ ช่วงกลางวันกับช่วงเย็นแค่นั้นเองบอนสีของเราเป็นเช่นนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แอบ มีขโมยแอบมากัดกินบอนสีของเราใบบอน เสียหายไปเลยใบใหม่ซะด้วยสิคะเพื่อนๆค่ะนี่แหละสาเหตุเพราะเราชะล่าใจ ว่า จะไม่ใส่สตาร์เกิลจี ก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะโดนบุกโดนรังแกเลยวันนี้เลยต้องจัดซะแล้วล่ะค่ะสตาร์เกิลจีก็ไปซื้อมาแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ต้องทำการใส่แล้วค่ะไม่งั้นคงจะ เสียหายมากกว่านี้สตาร์เกิลจีก็ มีขายทั่วไปในท้องตลาดนะคะในร้าน เกษตรร้านขายของชำก็น่าจะมีเยอะเนี่ยเพื่อนค่ะผงสีชมพูแบบนี้นะคะโรยเข้าไปรอบๆโคนต้นเลยค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ นี่ กันแมลงได้ดีมากกันแมลงที่จะมาบุก บอนสีที่เกิด แมลงที่แบบเขาชอบซ่อนอยู่ใต้ใบนะคะใต้ต้นเนี่ยใต้ต้นใต้ในดินนี่ถ้าเราโรยไว้ ก็จะ ช่วยได้เลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเราสังเกตเห็นเหมือนว่ามี นี่เพื่อนๆค่ะเห็นไหมคะ นี่เนี่ยนี่นะนี่นะ เหมือนมีแมลงเหมือนมี น่าจะเป็นไรน้ำหรือเปล่า แต่ไม่ใช่เพลี้ยไฟนะคะไม่ใช่เพลี้ย น่าจะเป็นไรน้ำตัวเล็กๆกำลังเกิดค่ะเพื่อนๆค่ะ ชะล่าใจไม่ได้เลยค่ะบอนสีเสียหายนะคะต้องป้องกันไว้ดีที่สุดเลยนี่อย่างต้นนี้ อันนี้คือเสน่ห์เงินตรา สวยงาม กำลังสวยค่ะ ต้องโรยโรยโรยรอบๆเลยนะคะ ป้องกันได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยป้องกันพวก แมลงต่างๆ ซึ่งจะมาทำความเสียหายให้กับใบแล้วยังกัน พวก เพลี้ย แล้วก็ไรแดงนะคะ ถ้าใช้ประจำเนี่ยไรแดงไม่บุกเลยนะคะไรแดงจะไม่มารบกวนเราเลย นี่เพราะความ ไม่ คือ คิดว่าไม่มีแมลงแล้วไง ก็เลยเป็นอย่างนี้นี่ค่ะเพื่อนๆพาเพื่อนมาชมความเสียหายเกิดจากแมลง มา รบกวนบอนสีของเรานะคะ ต้องกำจัดด้วย สตาร์โกจี กำจัดเนี่ยก็จะยากหน่อยนะคะ แต่ถ้าป้องกันก็จะดีค่ะกำจัดคือเขามีแล้วไงคะเขาเกิดแล้ว เนี่ย ปล่อยไว้ไม่ได้เลยแมลงเยอะมากๆค่ะ เพื่อนๆคะ พาเพื่อนๆมาชมบอนสี เด็กๆพร้อมกับวิธี กำจัดป้องกันแมลงโดยการโรยสตาร์เกอร์จีนี้ หวังว่าเพื่อนๆ คงจะนำไปใช้กับบอนสีถ้ามีปัญหาเช่นเรานะคะ แล้วปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็จะ ทุเลาหายไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณสำหรับการเข้าชมและติดตาม นะคะ สวัสดีค่ะ